สวัสดีครับวันนี้ก็มาพอกับสอง ลุงอ้วนอะไรก็ถ่ายนะครับวันนี้วันหยุดเท่ากับมา หาตัวนกกับทีมงานนะครับ ใส่ไปละ อันนี้ก็หาโมงกว่าแล้วครับนี่ก็จะได้ พักเที่ยงเดี๋ยวไปเบิ่งว่า ทีมงานหมานกันบ่นะครับ นะครับใส่ไปนี่ บ่มานกปลาก็ดี ใส่นี่แหละครับ ว่าสิมาจับต้นแหงนี่บ่มาซ้ำ นกบ่กล้ามองนี่ จังไปเบิ่งทีมงานครับเดี๋ยวนกลงก่อน ไปเบิ่งคอนบาย ครับเขาก็คือขึ้นมาเถียง เตรียมกินข้าวแล้วครับเอาเอานกกินเหยื่อก่อนเนาะอันนี้
รู้รู้นี่ก็อยากเห็น
ยังบ่ทันมีผู้ใดหมานครับนี่ สามตัวอันนั้น
ไปมาคนเอาเฮ็ดคนอะไร
อันนั้นบักดาวลุงนะครับดาวลุง
ซื้อ
หิวข้าวหิวข้าว
นะครับทีมงาน
ไป
ทีมงาน ทีมงานปลาลาบอันนั้นก็เซียนมาจะ ไกลอยู่ครับนี่เซียนเซียนใหญ่
มาแต่อำนาจ
มาจากอำนาจนี่นี่
อืม ไปมาใส่กับเขาไปโหลดได้
มาแตะไกลเลยแต่ว่าหิวข้าวเลยอยู่นี่
อาจารย์เซียนดอนตาลนะครับ อันนี้
เริ่มง่ายเลยนะ
อันนี้ก็เซียนดอนตาลคือกันนะครับเออ
อ่า
เบิ่งว่าผู้ใดสิเป็นจังไดเด้อครับเบิ่งเด้อเบิ่งหน้าไปเด้อมาเรื่องนี้นี่ ครับ ก็
นายแบบนี้ว่าข้าตอนแรก
อ่าเดี๋ยวเจอกันมื้อแรกเลยนะ
ครับ เจอกัน เจอกันมื้อแลงครับมื้อแลงนี่ก็สิพักกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับเนาะ
ตอนค่ำไผเหงา
นกบ่กล้ามื้อนี้นกบ่ยังบ่เข้าห่วม
คนหาวก็นกมื้อนี้
คนกล้าเทิงฮ้อนเทิง
ครบเลยบ่เฮา
คนเดียวว่ะ
มักนะครับเดี๋ยวก็
ตะวันเด้
เออโอ้วันนอก
สิได้กินข้าวกินน้ำนะครับเนาะเดี๋ยว
ก็วิดวิดวิดไปไกลนี่นะเบิ่นวิดที่นอกบ่วิดตรงตรง
จังว่ากันใหม่ ครับบ้านนี้ก็สิได้
เออ ไป
กินข้าวเด้อครับเด้อ
ไปก็บอกแต่ว่าบ่มีนกมันเป็นอย่าง
พี่น้องเอ้ย
มาเร็วมาเร็ว
นั้น
หมอหมอ
อืม
กินข้าวกินข้าว
หมอพดมักได้อันนั้นมักมักเท่ๆถ้าว่านั้นจะวิ่งหน่อยมักเท่ๆตัวได้มักเข้าบ่มักจักเทื่อจังซี่น่ะ
อิ่มก่อนเลยนี่ แน่
อืม
กินข้าวครับกินข้าวอ่ะ
เขามักไปอยู่ซ่ามองนกหลายได้บ่ได้ยามได้
มาพี่น้องเดี๋ยวบายกับไปต่อ
ไหวกันนะ
โอ้แม่นบ่อาจารย์
เฮ้ย
สรุปแต้มบ่บ่มีผู้ใดได้
ถือว่าได้ได้
โอ้คือหมานแท้เบิ่ง
บ่มีผู้ใดนะครับเนาะมื้อนี้
ว่ายนกตัวนี้มันเอาเนี่ยเสร็จแล้ว โอ้ยนี่จับเป็นชั่วโมงอยู่เลย
ยอด
บ่เอาบ่ยามบ่
บ่มีผู้ใดได้เลยมื้อนี้ครับ
เสมอ แม่นอยู่ครับ
สุดยอดก็ดี
ผู้สอนสองสามเทื่อบ่ได้
เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวจะฟังมันนอก
ฮะ
เอาเถื่อเฮ็ดให้เบิ่งนี่
อืม
เฮ็ดหยัง
ตัวเลขเห็นตัวเนาะ
เดี๋ยวจะไปตรวจอยู่งานมันบ่ทันได้ขึ้นอันนั้นเดี๋ยวให้ร้านตรวจให้ก็ได้
เอาเข้ามามันนอกเนาะ
นี่ครับมาอันนี้กันเบิดนะ
แม่นั่นหลี
แม่นอีนี้เลยนี่มามาขอแน่ ขอแน่ขอนกตัวนกอ่ะ
เรื่องเรื่องเรื่อง
อื
เอา คือว่าอั่นอุดใส่
นี่ละประธานใหญ่เลยนี่เราเฮ็ด
อุดใส่คือว่าอั่นพดเขาทั้งหลัง
เออเขาทางหลัง
เอาทั้งหลังไหนก็
เอานกขวาดเหยียบอาจารย์
ใส่ถือเลขร้อยคูณร้อยบ่นะ
นกขวาด
เลขยังออกออกอยู่ตัวไหน
ศูนย์สองอ่ะ
ศูนย์สองบน ก็หกหก
โอ้เพิ่นว่ามื้อนี้ว่าหยังก็ได้เราอ่ะเอาคุยเอานก ศูนย์สองบ่
ครับมาร่วมกันแล้วเนาะครับเนาะ
ศูนย์สองบ่ข้างบน
กะ
เลขเลขล่างบอก
เลขเลขบนเลขบน
มีผู้ใดใดนะครับ
นี่แต่ประธานไง เว้ยบ่แม่น รองประธาน
โอ้เรียบร้อยดี
เอาใส่
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
เอ้าบ่เห็นเตี้ยนป่วย
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
ไปข้าวเดียวคู่กบ
ไหวปล่อยนี้
มัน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 นกอันใส่พระท่านนางอยู่เลย อุดใส่ห้องโอ้ยตายแล้วใส่ว่า ป่วยกับโต๊ะโต๊ะแล่นขามโต๊ะมาป่วยก็ได้
เนินใบพัดหนาวอยู่หันจัก สองร้อยโอ้คนหางกระดำแต่ว่า
โอเคครับ มีผู้หมานอยู่ผู้หนึ่งเนาะ
โอ้ยเสียงบ่
นึกว่ามีมีผู้ใด
พวกเจ้านี่มัน
อ่าครับไปซ้อมมาคิดนี่ครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ
ท่านใหญ่เฮา
เรียบร้อยครับ
บริจาคไปแล้ว
เข้าถือนกขอนกเขตไป